การพนันเนี่ยเป็นเครือข่ายมีทั้งผู้มีอิทธิพลมีทั้งมือปืนนะครับที่ผ่านมาก็เคยมีการ
ทำอะไร
ยิงกันตายนะครับในบ่อนไม่เฉพาะที่ภาคใต้นะครับอีกหลายๆแห่งที่เราพบนะครับ
ทำไมไม่นอน
นอกจากการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเลขบัญชี
อืม ฮะ พูดมากจัง เข้าสู่รายการ ตื่นมาคุย เออมาคุยเลย เออ ตื่นมาคุย สวัสดีค่ะเออ เสียงดังดึกแล้วนะเนี่ย มันดึกแล้ว เออ เออ <laughs> ทำไมไม่นอน ฮะ เออ เออดูสิ เด็กชอบคุยอะ ฮะ ไม่นอนแล้วเหรอเนี่ย เออ เออ หืมจุ๊บได้ไหม อยากจุ๊บจังเลยอ่ะยังไม่ได้อาบน้ำเลย จุ๊บได้ไหม จุ๊บได้ไหมคะ จุ๊บได้ไหมคะแอะแอะ แอะมาดูดนิ้วโชว์ไม่ได้นะ เก็บไว้ดูดคนเดียวเลย ฮะ ทำอะไร จะดูดนิ้วโชว์ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เลย